มาเด้อมาดำนารับจ้างนำกันเนาะมื้อละสองร้อยบาทพี่ๆจ้าคันแนวว่าเงินลาวก็อ่า แสนสี่ แสนห้าสิบพันเนาะพี่ๆเนาะพุ่นน่ะ จ้ากราบทักทายสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะฝั่งลาวฝั่งไทย และผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันพี่ๆมื้อนี้ก็สาวแก้วกับพาพี่ๆ เอฟ ซี มาดำนารับจ้างเนาะพุ่นน่ะคนหลายขนาดพี่ๆเอ้ยมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะสาวส่ำน้อยขึ้นใหม่เนาะ อืมคนหลายคักหลายแน่พี่ๆจ้า อันนี้ก็ท่ากินข้าวเที่ยงข้าวเพลเนาะโห คนหลายคักเนาะหลังจากที่ว่าดำไปแล้วคาบหนึ่งสาวลาวก็มาดำคือกันเนาะเพิ่นจ้างมื้อหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบเนาะจ้ะเนาะคันแนวว่าตีเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณสองร้อยบาทเนาะพี่ๆจ้า มีแต่สาวส่ำน้อยเนาะไผว่าคนลาวนี่ขี้คร้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่ๆเด้อบ่แม่นเด้อมันก็มีหลายปัจจัยเนาะพี่ๆจ้าที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวเรานี่บ่อยู่บ้านอยู่ช่องเนาะก็ญ้อนว่าความทุกข์ความยากอิหยังก็อย่างเนาะเฮ็ดนาก็ต้องน้ำมูกน้ำมันก็คือต้องซื้อต้องใช้เงินเนาะพี่ๆเนาะ แล้วอีกอย่างคุมื้อนี้ก็คือ เงินทางฝั่งลาวก็คือเฟ้อหนักเนาะพี่เนาะและอีกอย่างเงินฝั่งไทยนี่เพิ่นเป็นราคาเนาะ เพิ่นเป็นราคาแรงแล้วคือคนลาวเราส่วนหลายนี่ต้องการเงินบาทไทยเนาะพี่ๆเนาะก็เลยเฮ็ดให้คนลาวเราหลายหลายคนเนาะ ต้องจากบ้านจากเมืองดิ้นรนข้ามบ้านข้ามเมืองข้ามโขงไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่ๆจ๋า นี่ ไร่นาตากล้าเพิ่นก็เฮ็ดก็ดำคือเก่าหั้นแหละพี่ๆจ๋านี่ชมบรรยากาศเถียงไร่เถียงนานำสาวแก้วไปพร้อมๆกันเนาะว่าเพิ่นนี่มีหยังกินเที่ยงแหน่เนาะว่าซั่นซะ หลายคนคักเนาะพี่ๆจ๋า อาหารเตรียมพร้อม แกงเพิ่น แม่ครัว
ตานี่นั่นให้หาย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 
แม่ครัวเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ไอ้เพิ่นยืนท่ากันเนาะเพิ่นยืนท่าอันเพิ่นไถเพิ่นขาดนำบ่ทันเพราะว่าคนหลายโพดพุ่นน่ะพี่เอ้ย คนหลายคักเนาะมื้อนี้อ่า นับเบิ่งแล้วอันสาวแก้วนับเบิ่งนี่อันประมาณสามสิบเจ็ดคนคันแนว่ารวมเทิงคนไทยเทิงนี่ก็สี่สิบกว่าคนพุ่นล่ะพี่เอ้ยหลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละเด็กน้อยบ้านสาวแก้วเนาะแล้วก็ผู้เฒ่าที่เพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าอายุบ่หลายปานใดก็ประมาณนั้นเนาะจ้า บ่แม่นว่าอยู่บ้านแล้วขี้คร้านเฮ็ดนาเด้อพี่ๆเด้อแล้วว่าไปหาเงินอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ เพิ่นด่ามาว่าคนลาวนี่ขี้คร้านเฮ็ดเวียกขี้คร้านนั่นดำนาเพิ่นว่าก็เลยพากันมาหาเงินอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่แม่นแนวนั้นเนาะพี่ๆเนาะก็ญ้อนว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีแต่เงินคำดำแก้วมีแต่แนวแพงๆพี่เอ้ยน้ำมูกน้ำมันมีแต่จ้างคนดำไร่ดำนาก็ลกกาก็เบิ่งแหน่กว่า ลกกาก็จ้างคนพี่เอ้ยร้อยละอันแสนห้า แสนห้าก็ร้อยหนึ่งร้อยมัดต่อสองร้อยบาทเนาะพี่ๆจ๋า คนหลายขนาดพี่เอ้ยดำหน้านี่ม่วนคักเนาะจ้ะเนาะผู้คนหลายคักดำจนม่วน เพิ่นน่ะบ่ทั่วหน้าหน้าเลย รถไถสองคันพร้อมกันเลยเนาะจ้าพี่ๆไปลงไปดำจ้า คนหลายดำม่วน โอ้ยพี่น้องเอ้ยดำหน้าเมื่อยเนาะขึ้นมาเมื่อยๆเพิ่นเลี้ยงน้ำเพิ่นน้ำส้มน้ำเขียวน้ำหวานเพิ่น
อันนี้ร้านสแกวเด้อ นี่คือร้านสแกวเอง
อันนี้ร้านซาสแกวเนาะเพิ่นก็มารับจ้างเนาะ คนหลายขนาดพี่
โสดเด้อ
โสดเพิ่นว่าร้านสาวเนาะ
ตอนนี้ต้องการผัวฝรั่ง
<laughs> ฮ้อนคัก อันนี้สาวงามประจำบ้านยาง <laughs> เมื่อยสาวอ่ะ <laughs> นั่นแหละต้องหาคู่ครอง
ประกาศประกาศนะพวกฝรั่งไม่รู้
<laughs> ผู้ใดก็อยากได้แต่ผัวฝรั่งเพิ่นว่า
ใช้ลอกเส้นสำคัญเนาะจุ๊มคันบ่มีน่ะบ่ต้องมา นี่นะ ใช้ซ้ำนี้
แต่เพิ่นหน้าตาดีๆเพิ่น
สัมภาษณ์จ้ะ เด็กก็ไปตากเยอะ
อันนี้คนงามวันนี้คนงามประจำบ้านยาง
แม่ไอ้จุ๊มไม่ใช่
คึกคักดีนี่ อันนี้ก็ร้านสาว
เสียงยิ้มแน่
สาวสิบสามสิบสี่โอ้บริอ้อ
เอา action กันเลย
คุณ
เออ
ถ้าแต่แล้วซ้ำผุนยังอันปั้นน้ำเขียวน้ำแดงกันอยู่พุ่นน่ะโอ
บ่แล้วส่งให้เลย้เด้อ
ย มีแต่สาวสำน้อยได้บางไงกว่า
อ๋อบ่แล้วส่งให้เลย
<laughs>
โอ้ยไปลง TikTok นี่นะ
คนร้ายค่ะ จักกันนะเป็นไงกินไม่แห้งบ่ฮะ
โอ้มันก็แซ่บแหล้ว
มันก็แซ่บบ่
มีถ่อมแม่งแซ่บมีถ่อม
หุ่นนะมีทอมแห้งแซ่บว่าซั่นโอ้ยผสมกับน้ำทอมเนาะ
คือว่านั่งก็นั่ง คันค่าขึ้นห่างกินน้ำแดงก็ได้ แต่สงกรานต์
มีแต่สาวสำน้อย
เอาไปถึงห้องนั่ง
ดำนารับจ้าง จะคนมื้อนี้ดำนาเฮา สามสิบปลายคือเก่า
เอาเมียอยู่มันย่างว่าถูกบ่ยาก
อืม
แต่ละมื้อกินข้าวกับปลาแดก
<laughs> ดำนาแห้งบ่ไหว จูบน้ำใส่อยู่เนาะพี่ๆเนาะ นั่งท่าให้นี่แหละให้น้ำเต็มเฮาจั่งสิมาดำ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าเนาะเพิ่นพาขึ้นสิบเอ็ดโมงตรงเนาะจ้ะเนาะท่าน้ำเต็มไหนา ดำนาแห้งบ่ไหวเนาะ แล้วก็เลยเอาน้ำมาเลี้ยง เด็กๆเฮา เจ้าของนาเพิ่นใจดีขนาด ผู้ไทยก็ยังไถอยู่ อืมผู้ไทยก็ไถอยู่ผู้คาดก็คาด คึกคืนดี อ่าจักเพิ่นเนาะเพิ่นจูบน้ำขึ้นมาแต่ห้วยพี่นาใกล้ห้วยก็สิได้ดำไวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จ้างคนไวนะ มื้อนี้ก็สิแดดแน่เนาะพี่ๆเนาะ ร้อนร้อน ร้อนแต่เช้าเนาะ คึกคัก
ที่มันบอกให้เรา เราทำผ่านก็ได้บอก
โอ้เด็กน้อยเพิ่นเล่นน้ำเนาะข้ามห้วยไปเลยโอ้ ขึ้นฮอดตอนยังน้อยเนย <laughs> บ่ได้ว่าสิย้านเจ็บย้านเพียงพุ่นน่ะ เออเล่นน้ำห้วยน้ำหอง เพิ่นน่ะป๊าลอยน้ำเก่งขนาด แต่สักแก้วลอยน้ำบ่เป็นเนาะเพิ่นแน่พุ่นน่ะผู้แม่เขาเล่นน้ำเก่งเนาะจ้า เพิ่นกำลังสิจ่ายเงินเนาะเพราะว่าแล้วแล้วคาบเดียว เออแล้วคาบเดียวถ้ากินข้าวเพิ่นจัง เมื่อเพิ่นว่าเนาะเลี้ยงข้าวเพลอีก คนหลายคักนี่เพิ่นกำลังนับเงินให้
เห็นเบิร์ด
เพิ่นจ่ายเงินแล้วเนาะ อันนี้ผู้สาวเด้ออันนี้ หน้ารับจ้างงานใดงานนั้นเจอเนาะ นมน้อยนมน้อยเนาะ นาแคมหวยแคมหองเนาะพี่น้องหลายคนอาจสิ สับสนวุ่นวายเนาะ คนหลายคักเนาะ
ไปไอ้มือฮักพ่อไอ้มือ
เด็กน้อยเก่งเนาะหาเงินใส่เอง
กินเขากินกินเขาถอบ
เขาทำเขาท
เป็นไง เขาหาหมู <laughs> อะไร เป็นได้ดำหน้าเมื่อยบอ แต่ว่าก็ได้เงิน
ได้เงินก็ดี
ได้เงินแล้วจะไปเฮ็ดหยังวันนี้
ไปเบิ่งได้มือนะ
โอเมียนไปขอผัว
อู้โทรไปขอผัว
ตันเลยกู ไปคือหมูน่ะ
สาวสำน้อย
เมื่อไงรู้สึกกับลมมา
สาวเสีย มีแต่ผู้สาวงามๆนะบัดย่างนี่นึกว่า ขึ้นใหม่เลย
โอ้ยจริงนะเสื้อผู้โตกด
นี่เด้อเขาเด้อทีมเอ้ยเอ้า
กินข้าวสามัคคีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ากินข้าวสามัคคีเด้อบาดนี้
เออ
กินน้ำพุดปังพุ่นลูก
เขาผู้ชายเขาขึ้นเทิงเขาวะ พ่อบอกให้แกงหาเอาอีกว่า
อ่าได้เวลากินมาเด้อกินข้าวเด้อ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้สำนี้เนาะพี่เนาะค่ะแนวมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสวรรค์เด้อพี่ๆพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย